ร้าวสมรส เขียนโดยธัญปัณณ์ ให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนิยายเสียง by ธัญปัณณ์ด้วยนะคะ บทที่สิบสอง พัชชาพลอยนอนโรงพยาบาลเพียงสองคืน หมอก็อนุญาตให้กลับมาพักผ่อนที่บ้านได้ โดยกำชับให้เธอดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัด เพราะหากพลาดพลั้งอีกครั้ง เธอจะต้องคลอดลูกทั้งที่อายุครรภ์แค่เจ็ดเดือนเท่านั้น หญิงสาวกังวลและกลัวมาก จึงพยายามระมัดระวังตัวเองในขณะเดินเหิน เหลือเพียงเรื่องความเครียดของตัวเองที่ยังไม่สามารถระงับให้จิตใจผ่องแผ้วได้เลย เธอกลัวว่าลูกจะไม่แข็งแรงและกังวลเรื่องเงิน จากที่วางแผนว่าปิดต้นฉบับงานแปลนิยายจีนเรื่องนี้แล้ว เธอจะแปลอีกเรื่องให้เสร็จก่อนคลอด พอมาตอนนี้กลับต้องงดทำงานทุกอย่าง ทำให้เธอไม่ได้เงินแม้กระทั่งจากต้นฉบับเรื่องปัจจุบันนี้ มาแล้วครับ ดื่มน้ำเย็นๆก่อนครับว่าที่คุณแม่ ขอบคุณค่ะ คุณสายฟ้า เธอรับแก้วน้ำมาดื่มไปครึ่งแก้วก็วางลง คุณสายฟ้าจะกลับกรุงเทพวันไหนหรอคะ เอ่อ ช่วงนี้จะเปลี่ยนมาดูงานที่โรงพิมพ์นะครับ เขาตอบสั้นๆ แต่หญิงสาวคลายรอยยิ้มลง แน่ใจนะคะว่าไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อดูแลพลอย อืม จริงๆ ก็อยากอยู่ที่นี่จนกว่าคุณพลอยจะคลอดนะครับ ถ้าวันนั้นผมไม่ได้อยู่ที่คอนโดนี้ ผมคิดว่าหนูน้อยในท้องคุณพลอยคงคลอดออกมานอนในตู้อบแน่ๆเลย น้ำเสียงของเขาเป็นกังวล พัชชาพลอยถอนหายใจยาว สบดวงตาคมนิ่ง อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ พลอยไม่อยากให้คุณต้องมาลำบากอะไรด้วยเลย นี่คือชีวิตของพลอย พลอยต้องรับผิดชอบเองค่ะ อย่าปฏิเสธเลยครับ เขายิ้มจางๆ ก่อนจะเอ่ยต่อ เพราะมันไม่สำเร็จ คุณสายฟ้า คุณพลอยกับสามีเลิกกันแล้วใช่ไหมครับ สายฟ้าเอ่ยถามตามตรง สีหน้าจริงจัง เขามองคนโกหกอย่างไม่วางตา เพื่อเค้นเอาความจริง พัชชาพลอยหลุบตาลงมองเพียงมือตัวเองที่กุมกันเอาไว้ หัวใจจะขาดร้อนๆ เมื่อตะกอนใจถูกกวนขึ้นมาจนขุ่นคลั่งอีกครั้ง เป็นความจริงที่เธอต้องยอมรับ เพียงแต่เธอต้องการยกคิรินมาอ้าง เพื่อปกป้องตัวเองจากคนแปลกหน้าอย่างเขา ทว่าตอนนี้สายฟ้ายังเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเธออีกหรือ ผมเชื่อว่าไม่มีสามีคนไหนจะทิ้งภรรยาที่ตั้งครรภ์เอาไว้ที่คอนโดต่างจังหวัดเพียงลำพังแน่ แรกๆผมเกือบเชื่อ เพราะคุณพลอยท้องอ่อนๆ แต่มาถึงตอนนี้คุณพลอยท้องแก่ใกล้คลอด เขาก็ยังไม่มาดูแลอีก บอกผมมาเถอะครับว่าเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพลอยค่ะ ว่าที่คุณแม่ตอบเสียงแข็ง เธอพูดแรงเพื่อทำให้เขายอมล่าถอย ทิ้งความรู้สึกดีๆที่มีต่อเธอ ถึงเธอจะไร้สามี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเปิดใจรับใครใหม่ ทั้งๆที่ลูกยังอยู่ในท้องแบบนี้หรอกนะ ครับ ถ้างั้นการดูแลของผมก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมเหมือนกัน คุณพลอยไม่มีสิทธิ์มาห้ามไม่ให้ผมดูแล โอเคไหม นี่คุณกวนพลอยเหรอคะ หญิงสาวมองค้อนตากลับ ก็คุณพูดไม่รู้เรื่องเองนี่ครับ จะมาห้ามผมทำไม ผมอยากดูแลก็มาดูแลแค่นั้น แค่นั้นจริงๆนะคะ พัชชาพลอยถอนหายใจยาวก่อนว่าต่อ พลอยขอพูดตรงๆเลยนะคะว่า ถึงแม้ว่าพลอยจะเลิกรากับสามีแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเปิดใจรับใครใหม่ สายฟ้าเป็นฝ่ายถอนหายใจบ้าง เขาที่ก้มหน้าลงอยู่พักหนึ่งก็ช้อนสายตาวาวอนขึ้นมามองเธอ ริมฝีปากหยักหนายิ้มเศร้าๆ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะคะที่เข้าใจพลอย หญิงสาวส่งยิ้มให้ ผมทราบถึงขอบเขตของคุณพลอยตลอดมา และจะอยู่แค่ในวงกลมวงเล็กๆ ข้างคุณพลอยเท่านั้น คุณสายฟ้าไม่ ขอแค่จนกว่าคุณจะคลอดดีไหมครับ คุณจะได้ไม่ต้องอึดอัด พลอยไม่อยากเป็นผู้หญิงเห็นแก่ตัว เราเป็นเพื่อนกันนี่ครับ ทำไมจะต้องมีเรื่องการเห็นแก่ตัวอะไรด้วย ยังไงเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน ถ้าวันไหนผมลำบากก็มาช่วยผมด้วยนะครับคุณพลอย ชายหนุ่มยิ้มจนตาหยี ทำให้อีกคนต้องยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาคลอหน่วยตา ขอบคุณมากนะคะ ไม่คิดเลยว่าชีวิตของพลอยจะได้เจอเพื่อนที่จริงใจกับเขาด้วย พลอยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกนี้อีกแล้ว แต่พลอยมีคุณสายฟ้าเป็นเพื่อน เธอดีใจจนยิ้มแก้มป่อง ทั้งๆที่เตรียมใจพร้อมรับความเดียวดายตลอดชีวิตนี้ แต่สายฟ้ากลับก้าวเข้ามาอยู่เคียงข้างเธอ เหมือนเพื่อนแท้คนหนึ่ง พัชชาพลอยตั้งมั่นกับตัวเองว่าหากมีโอกาสเธอจะตอบแทนเขาแน่นอน พัชชาพลอยท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทียอมรับว่าเธออดหวั่นใจไม่ได้ เมื่อสายฟ้าโทรมาบอกว่ามีงานเร่งด่วนที่กรุงเทพ หญิงสาวรู้สึกเหมือนว่าความมั่นใจในการดำรงชีวิตเพียงลำพังสูญสิ้นไปเมื่อไม่มีเขาอยู่ใกล้ๆ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เธอสามารถอยู่คนเดียวได้แล้ว ร่างอวบอิ่มใช้เข็มขัดพยุงครรภ์ที่สายฟ้าซื้อให้คาดเอาไว้เพื่อช่วยในการเดินเหิน เพราะท้องกลมใหญ่และห้อยลงมาด้านล่างทำให้เดินได้ลำบากมากพอควร แม้จะท้องแก่จวนจะคลอดในอีกวันสองวันนี้แล้ว แต่พัชชาพลอยก็ต้องทำกับข้าวและจัดเตรียมข้าวของสำหรับไว้ไปคลอดที่โรงพยาบาล ตัวเล็ก ถ้าอยากออกมาขอเป็นกลางวันนะลูก หญิงสาวอยากไปนอนที่โรงพยาบาลเพื่อรอคลอดเสียตอนนี้ด้วยซ้ำ แต่เธอคงแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหว งานแปลก็หยุดทำตามคำสั่งของหมอและสายฟ้ามาตั้งแต่ลื่นล้มคราวนั้นแล้ว เธอกลัวว่าจะมีเงินไม่พอเลี้ยงลูก แต่ถ้าไม่ไปก็กลัวว่าหากเจ็บท้องตอนกลางคืนโดยที่ยังไม่ถึงกำหนดคลอด เธอจะไปโรงพยาบาลทันไหม จะเรียกรถแท็กซี่ในแอปพลิเคชัน หากบอกว่าเจ็บท้องคลอด รถจะยอมมารับหรือเปล่า และที่สำคัญมากกว่านั้นคือ เธอจะมีปัญญาพาตัวเองลงไปข้างล่างไหม ยิ่งคิดก็ยิ่งกังวลจนน้ำตาซึม พยายามบอกตัวเองให้เข้มแข็ง แม้สายฟ้าจะเต็มใจช่วยเหลือ หากเขาก็เป็นเพียงคนอื่นอยู่ดี อย่างไรพัชชาพลอยคนนี้ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังกับลูกตลอดไป พัชชาพลอยยังไม่ทันได้ตกลงกับตัวเองว่าจะทำอย่างไรดี จู่ๆเธอก็เบิกตากว้างเพราะปวดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหันหัวใจหล่นวูบลงไปที่ตาตุ่มเมื่อคิดว่าเธอกำลังจะคลอดแน่แล้วคุณสายฟ้า หญิงสาวเรียกไปก็เปล่าประโยชน์ชายหนุ่มเพิ่งไปกรุงเทพเมื่อวานนี้คงเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมารวดเร็วขนาดนั้นร่างอุ้ยอ้ายรีบพาตัวเองไปนั่งที่โซฟาแล้วหยิบมือถือขึ้นมากดเรียกรถแท็กซี่ในแอปแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครกดรับตอนสามทุ่มพัชชาพลอยเริ่มกลัวเธอปวดท้องจนเหงื่อการแตกพลักๆลูกจ๋าใจเย็นๆนะแม่กำลังสู้เพื่อหนูนะลูกเธอจะต้องไม่ยอมแพ้ต้องอดทนเพื่อลูกให้ได้คิดดังนั้นพัชชาพลอยก็เดินตัวงอไปยังหน้าประตูห้องเธอจะต้องกดลิฟต์ลงไปเรียกแท็กซี่ข้างล่างหรือไม่ถ้าเจอใครพอจะขอความช่วยเหลือได้คนคนนั้นก็คงไม่ใจร้ายกับผู้หญิงท้องจนเกินไปหรอก โอ๊ย เจ็บเหลือเกิน สาวท้องแก่ร้องอดโอยไปที่ประตูห้องเมื่อบิดลูกบิดได้ก็ต้องกระพริบตาปริบๆเพราะเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่คล้ายจะมาหาเธอคงจะมาผิดห้อง ฉันจะคลอดค่ะช่วยด้วยนะคะ คุณพัชชาพลอยใช่ไหมคะ ค่ะใช่โอ๊ย นี่คุณกำลังจะคลอดแล้วหรอคะไปค่ะรีบไปโรงพยาบาลกันเอกสารและของเตรียมคลอดอยู่ที่ไหนคะจริงสิอยู่ข้างในค่ะบนโต๊ะชช่วยหยิบให้ทีค่ะ หญิงสาวจำต้องไหว้วานเพราะจะให้เดินกลับไปที่เดิมคงจะไม่ไหวแล้วเหมือนลูกกำลังจะไหลออกมารอมร่อได้ค่ะรอเดี๋ยวนะคะคุณพลอย ว่าแล้วหญิงสาวที่แต่งตัวทะมัดทะแมงก็วิ่งเข้าไปคว้ากระเป๋าเตรียมคลอดแล้ววิ่งกลับมาช่วยพยุงพัชชาพลอยไปยังลิฟต์ทันทีหญิงสาวหน้าซีดเหงื่อตกร้องโอยเบาๆไปตลอดเส้นทางที่คนแปลกหน้าพาไปโรงพยาบาลแต่หน้าแปลกที่เธอปวดท้องจนไม่มีสติจะพูดบอกอะไรแต่สาวแปลกหน้ากลับรู้ว่าเธอฝากท้องไว้ที่โรงพยาบาลนี้ พัชชาพลอยถูกเข็นพาเข้าไปในห้องคลอดเธอน้ำตาปริ่มขอบตาด้วยความกลัวสุดหัวใจแสงไฟที่ส่องสว่างมาตรงหน้าทำให้เธอต้องหลับตาลงหยาดน้ำใสไหลอาบแก้มทันทีหญิงสาวนึกอยากบีบมือใครสักคนอย่างเตียงข้างเคียงนั่นที่มีพ่อมาให้กำลังใจแม่แต่เธอกลับไม่มีเพราะพ่อของลูกไม่เคยต้องการแม่และเขาก็คงไม่ต้องการลูกเช่นกันเธอจะต้องเข้มแข็งลูกจะเกิดมาแล้วทำไมแม่คนนี้จะทำเพื่อลูกไม่ได้ เธอกรีดร้องออกมาเสียงลั่นเมื่อพยาบาลส่งสัญญาณให้เบ่งเป็นจังหวะ เบ่งแล้วเบ่งเล่าแต่เจ้าตัวเล็กก็ไม่ยอมออกมาเสียทีลูกจ๋าอย่าทรมานแม่เลยพัชชาพลอยใจสั่นไปหมดนึกอยากจะเปลี่ยนใจขอผ่าคลอดให้สิ้นเรื่องสิ้นราวแต่เมื่อคิดถึงเม็ดเงินที่มากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวแล้วก็เสียดายในเมื่อคุณหมอบอกว่าสภาพร่างกายของเธอแข็งแรงพอที่จะคลอดธรรมชาติได้เธอก็จะอดทน เบ่งนะคะคุณแม่ ว่าที่คุณแม่เบ่งสุดแรงกรีดร้องออกมาสุดเสียงจนในที่สุดความรู้สึกปวดหน่วงก็มลายหายไปพร้อมกับเสียงของทารกน้อยที่ร้องจ้า ริมฝีปากซีดเซียวคลี่ยิ้มกว้างดวงตาสดใสเปล่งประกายระยิบระยับแม้ว่าจะเจือด้วยหยาดน้ำใสก็ตามลูกลูกจ๋าของแม่พลอยคุณแม่ได้ลูกสาวนะคะขอดูลูกหน่อยนะคะ พยาบาลนำทารกน้อยแก้มกลมแดงมาให้เธอชื่นชมเพียงไม่นานก็พาออกไปประจวบเหมาะกับที่เธออ่อนเพลียมากประจวบเหมาะกับที่เธออ่อนเพลียมากจนหมดแรงจึงหลับตาลงแล้วก็หลับไปเลย พัชชาพลอยลืมตาตื่นมาอีกครั้งก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องพิเศษระดับ วี ไอ พี เธอสะดุ้งโยงหัวใจหล่นตุ๊บลงไปกระแทกพื้นอย่างแรงเธอรีบเปิดผ้าห่มแล้วทำท่าจะลุกจากเตียงเมื่อพบว่าตัวเองคงไม่มีเงินมาจ่ายค่าห้องราคาแพงลิบขนาดนี้ได้แน่แต่ยังไม่ทันที่เท้าจะแตะพื้นแขนแกร่งก็เอื้อมเข้ามาประคองร่างเล็กเอาไว้เสียก่อนคุณสายฟ้าอย่าเพิ่งลุกสิครับจะไปไหนห้องน้ำเหรอ ชายหนุ่มเดาเสียงนุ่มก่อนจะหันไปเรียกใครอีกคน แยมพาคุณพลอยไปที แยมพัชชาพลอยอึ้งเมื่อพบว่าแยมคือผู้หญิงที่เธอเจอหน้าห้องเมื่อคืนเธอมองหน้าอีกฝ่ายแล้วหันไปมองหน้าเขาเพื่อขอคำอธิบาย ตอนแรกผมคิดว่าจะกลับมาทันคุณพลอยคลอดแต่คิดไปคิดมาก็กังวลกลัวว่าคุณจะปวดท้องก่อนกำหนดเลยให้คุณแยมเลขาผมมาช่วยดูคุณพลอยนะครับนี่โชคดีนะคะที่แยมมาถึงพอดีไม่อย่างนั้นคุณพลอยคงหารถมาคลอดลำบากมากขอบคุณคุณสายฟ้ากับคุณแยมมากๆนะคะที่เมตตา single mom อย่างพลอย หญิงสาวพนมมือไหว้ทั้งสายฟ้าและแยมซึ่งการยกมือไหว้เป็นไปด้วยความซาบซึ้งต่างจากเมื่อก่อนที่เธอไม่เคยต้องง้อใครจึงไม่เคยคิดว่าจะต้องทำดีหรือตอบแทนอะไรใครเลยเป็นการใช้ชีวิตที่ผิดพลาดเหลือเกินถ้าอย่างนั้นบอสจะให้แยมอยู่ช่วยคุณพลอยก่อนหรือเปล่าคะในเมื่อบอสกลับมาแล้ว บอส พัชชาพลอยกะพริบตาปริบๆมองท่าทางนอบน้อมของแยมและท่าทางมี power ของเขาอืมคุณแยมกลับไปช่วยผมดูทางโน้นดีกว่าครับผมเกรงใจคุณด้วยแม่หายมานานๆเจ้าสามแสบคงคิดถึงแย่ กราบลาบอสค่ะยังไงถ้ามีอะไรให้แยมช่วยบอกได้เลยนะคะในฐานะที่ลูกสามแล้วเดี๋ยวผมเอาเบอร์แยมให้คุณพลอยไว้ก็แล้วกันเผื่อเธอจะโทรปรึกษานะ ยินดีค่ะบอส แยมว่าแล้วเดินออกจากห้องพักคนไข้ไป พัชชาพลอยมองตามแล้วก็ดึงสายตามาหาสายฟ้าที่ชายยิ้มบางๆส่งมาให้เธอพอดีหญิงสาวไม่ทนเก็บความสงสัยเธอเอ่ยถามเขาตรงๆคุณสายฟ้าเป็นเลขาแล้วก็มีเลขาอีกทีหรอคะ อ่าใช่ครับเมื่อเขาตอบแบบนั้นพัชชาพลอยจึงหยิบมือถือขึ้นมากดๆเพียงครู่เดียวก็ยื่นส่งให้เขาดูสีหน้าของเธอดูไม่พอใจแต่พยายามเก็บอาการอย่างยิ่งยวดเออครับผมเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์แล้วคุณโกหกพลอยทำไมเหรอคะ ผมไม่อยากให้คุณพลอยรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกว่าผมหวังอะไรในตัวคุณพลอยโดยใช้เงินและการดูแลต่างๆผมว่าผมอยู่ในฐานะเลขาคุณพลอยคงสะดวกใจมากกว่า สายฟ้าอธิบายสิ่งที่คิด ซึ่งพัชชาพลอยก็พยักหน้าเห็นด้วย ถ้าคุณสายฟ้าอยากให้พลอยสบายใจ คุณกลับไปทำงานเถอะนะคะ พลอยโอเค อยู่ได้ มีลูกแล้วพลอยก็ไม่เหงาแล้วค่ะ เอาแบบนั้นก็ได้ครับ ไว้ผมจะมาเยี่ยมบ่อยๆ เขายิ้มแกนๆ ฟังดูก็รู้ว่าพัชชาพลอยใจแข็งแค่ไหน พัชชาพลอยดีใจที่เขาเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆ แม้เธอจะพูดทางอ้อมก็ตาม ในขณะที่ห้องปกคลุมด้วยบรรยากาศอึมครึม พยาบาลก็เข็นรถเข็นพาทารกน้อยเข้ามา ทำให้ทั้งคู่หันเหความสนใจไปที่เจ้าตัวเล็ก ลูกแม่มาแล้ว คุณแม่มือใหม่คลี่ยิ้มกว้าง ดวงตาสดใสยามทอดมองทารกตัวขาวจั๊วะ ปากนิดจมูกหน่อย น่าเกลียดน่าชังเหลือเกิน อืม หน้าเหมือนคุณพลอยมากๆเลย สายฟ้ามองหน้าทารกน้อย แล้วก็หันมาเทียบกับหน้าผู้เป็นแม่ ลูกสาวเหมือนแม่จะอาภัพ ตอนแรกดีใจที่ลูกหน้าเหมือนตัวเอง แต่พอคิดถึงคำโบราณขึ้นมาก็ใจหาย ลูกแม่อาภัพที่เกิดมาไม่มีพ่อ ไม่เอา ไม่พูดแบบนั้น ชายหนุ่มยื่นนิ้วเรียวไปแตะห้ามริมฝีปาก ที่เอ่ยตามความคิดด้านลบในใจ ก่อนเขาจะว่าต่อ คุณแม่ยิ้มหน่อยสิครับ จริงอย่างที่สายฟ้าว่า ลูกแม่จะอาภัพได้อย่างไร ในเมื่อมีแม่อยู่ทั้งคน แม่คนนี้สัญญาว่าจะเป็นทั้งแม่และพ่อให้ลูกเอง ลูกจะไม่อาภัพ ไม่รู้สึกว่าขาดอย่างแน่นอน น้องหน้าเหมือนทั้งคุณพ่อและคุณแม่นั่นแหละค่ะ พยาบาลสาวห้ามทับทว่าความไม่รู้ทำให้พัชชาพลอยกับสายฟ้าหันมองหน้ากัน ชายหนุ่มเป็นฝ่ายอมยิ้ม ส่วนหญิงสาวก้มหน้างุดลงซ่อนแววตา จริงด้วยครับคุณพยาบาล คุณสายฟ้า เธอท้วงเสียงหลง ไม่อยากให้เขาพูดอะไรทำนองนี้ ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ให้นมลูกได้เลยนะคะ สักครู่พยาบาลจะพาน้องกลับค่ะ พยาบาลสาวไม่สนใจคำหยอกล้อของพ่อแม่มือใหม่ เธออุ้มทารกน้อยสู่อ้อมอกแม่แล้วก็เดินออกไป ลูกแม่ ลูกจ๋า แม่ดีใจจริงๆที่หนูเกิดมาอยู่กับแม่ หญิงสาวกอดลูกน้อยด้วยความรู้สึกเต็มตื้นจนน้ำตาคลอเบ้า เธอไม่เคยเสียใจที่วันนั้นไม่ยอมกินยาตามที่คิรินสั่ง เพราะลูกไม่ได้เกิดมาจากความผิดพลาด แต่เกิดจากความรักที่เธอมีต่อเขา น่าชังจริงๆ จิ้มลิ้มเชียว มองยังไงก็น่าเหมือนพลอยนะคะ คุณพลอยอย่าคิดมากเลยครับ เด็กโตขึ้นหน้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว อย่างผมตอนเด็กก็เหมือนแม่ พอโตขึ้นเหมือนพ่อซะงั้น จริงด้วยค่ะ พลอยเองก็เหมือนกัน หญิงสาวยิ้มดีใจที่ลูกจะไม่อาภัพได้แป๊บเดียวก็น่าเศร้า แต่พลอยก็ไม่ได้อยากให้ลูกหน้าเหมือนเขา ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเป็นลูกเขา ว่าแต่จะใส่ชื่อเขาเป็นพ่อหรือเปล่าครับ ไม่ค่ะ เด็กคนนี้ไม่มีพ่อ มีแต่แม่ที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้เขาค่ะ พัชชาพลอยบอกเสียงมุ่งมั่น งั้นตั้งชื่อลูกไว้หรือยังครับ ให้ผมพาไปให้พระท่านตั้งให้ไหม ชายหนุ่มเสนอน้ำเสียงร่าเริง ดูเหมือนสายฟ้าจะพยายามกระตุ้นไม่ให้พัชชาพลอยดิ่งสู่อารมณ์เศร้า รวมถึงไม่ขัดที่เธอจะไม่ใส่ชื่อพ่อเด็ก พลอยตั้งแล้วค่ะ แต่ตั้งแค่ชื่อจริงนะคะ เธอยิ้มหวานพลางมองหน้าลูกด้วยความรัก หนูน้อยเกิดมาเหมือนแม่ ช่างเหมาะกับชื่อที่แม่ตั้งให้เหลือเกิน ชื่ออะไรครับ ผมชักอยากรู้แล้วสิ ร่างสูงใช้แขนแกร่งเท้ากับขอบเตียง แล้วยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆสองแม่ลูก เหมือนมาดา เซอร์ไพรส์ ชื่อเพราะมากเลยครับ ฟังแล้วหวานๆเนอะ แต่เด็กหญิงเหมือนมาดายังไม่มีชื่อเล่นเลย เธอบ่นพลางโยกลูกน้อยที่กำลังนอนหลับปุ๋ยไปมา ก่อนจะเงยหน้าขึ้นเมื่อนึกได้ คุณสายฟ้าว่าชื่ออะไรดีคะ เหมือนมาดาแปลว่าเหมือนแม่ ดังนั้นชื่อลูกก็ต้องคล้องกับชื่อเล่นของแม่ด้วยสิ แม่ชื่อพลอย ลูกชื่อเจ้าขาดีไหม น่ารักใสๆ เรียบร้อยดีด้วย เขาเสนอด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ราวกับกำลังตั้งชื่อลูกตัวเอง คล้องตรงไหนคะเนี่ย แต่ก็น่ารักดีค่ะ พลอยชอบ เธอยิ้มให้เขา แล้วก้มหน้าคุยกระหนุงกระหนิงกับลูก ไงคะ น้องเจ้าขา หิวนมแม่หรือยัง อุ๊ย ตื่นพอดี รำคาญเสียงแม่หรือเปล่าเนี่ย ถ้างั้นผมไปรอข้างนอกนะ เดี๋ยวซื้ออะไรมาให้กินด้วย ขอบคุณค่ะ พัชชาพลอยค่อยๆป้อนนมลูกด้วยความตื่นเต้น แม้พยาบาลจะเคยสอนแล้ว แต่เธอก็รู้สึกว่าเป็นมือใหม่ มันสั่นไปหมดทั้งตัวทั้งใจ ต่อไปนี้เหมือนมาดาจะเป็นเพียงความรักเดียวที่เธอมีอยู่ แค่มีลูก ชีวิตของพัชชาพลอยก็ไม่ต้องการใครอีกแล้ว โดยเฉพาะเขา คิริน